โอเคมาดูบรรยากาศช่วงเย็นสนามศุภชลาศัยนะครับเมษายน 2568 สนามแห่งนี้นะครับมีประวัติอย่างยาวนานนะครับ ใจกลางเมือง กรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ก็ มี การปรับปรุงนะครับทั้งในส่วนของจอ LED นะครับที่กำลังติดตั้งนะครับระบบ scoreboard นะครับที่กำลังจะเปิดให้ใช้งาน ส่วนอื่นๆก็เริ่มทยอยนะครับปรับปรุงทั้ง สีนะครับการคงสภาพของสนามนะครับให้ เหมาะสมสำหรับการใช้งานที่กว้างขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรองรับทั้งกิจกรรมการแข่งขันกีฬากีฬา ทั้งประเภทลู่และประเภทลาน นี่คือสภาพล่าสุดของสนามศุภชลาศัย โอเคขอบคุณครับ